สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาพูดนะว่าไมค์คอนเดนเซอร์นะแบบ USB แล้วก็ไมค์คอนเดนเซอร์แบบธรรมดานะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเพราะว่าช่วงหลังนะครับเฮ้ยหลายยี่ห้อนะยี่ห้อดังๆด้วยนะครับเขามีไมค์คอนเดนเซอร์แบบ USB แล้วนะครับทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยเขาเล่นเฉพาะแบบไอ้ตรงนี้นะแต่ว่าช่วงหลังเขาต้องมาเล่นแบบ USB นะเพราะว่ามันมีความนิยมมากขึ้นนะครับโอเคครับเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็คือการบันทึกผ่านมือถือสดๆนะโดยที่ไม่ได้บันทึกผ่านอะไรเลยครับนี่คือเสียงสดๆของพี่อันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าถ้าคุณบันทึกผ่านไมค์คอนเดนเซอร์เป็นยังไงนะครับเริ่มกับตัวนี้นะครับตัวแรกก่อนนะครับกับไมค์คอนเดนเซอร์แบบ USB ครับผม โอเคครับทุกคนเสียงที่คนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากตรงนี้นะครับกับการบันทึกผ่านไมค์คอนเดนเซอร์แบบ USB นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความสะดวกสบายนะเพราะว่าอะไรครับนี่จ้าถ้าเกิดเป็นไมค์แบบคอนเดนเซอร์ปกติใช่ไหมครับก็ต้องมีไมค์คอนเดนเซอร์นะครับแล้วก็ต้องมีเครื่องหนึ่งเครื่องนะครับ อันนี้เป็นมิกเซอร์นะครับหรือว่าอาจจะเป็น Audio Interface ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Sound Card ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องปล่อยไฟ 48 โวลต์ได้นะมาใส่ในนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้ามือถือนะครับมันถึงจะออกมาแต่นะครับถ้าเกิดเป็นไมค์แบบ USB เห็นไหมครับแม่เครื่องเนี่ยไอ้ไมค์ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวนะจ๊ะแล้วก็มีสายนะครับเสียบเข้าไปนะครับ อาจจะเป็น มือถือหรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับที่มันมีช่องเสียบครับเสียบเข้าไปนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับกินไฟจากแหล่งสัญญาณนั้นนะครับอาจจะเป็นมือถือหรือคอมพิวเตอร์นะครับแต่ตัวนี้นะครับ กินไฟจากไฟบ้านนะจ๊ะหรือบางรุ่นที่เขาดีหน่อยนะครับเขาก็ออกแบบมาเพื่อรองรับนะครับไฟแบบ power bank แทนได้นะครับก็เห็นไหมครับว่าโอ้โหอุปกรณ์มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเห็นไหมครับว่าอันนี้คือความสะดวกสบายนะครับของไมค์แบบ USB อ๋อแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับอยู่เลยจ้าอยู่เลยนะครับง่ายมากไม่ต้องพกขนาดนี้และขนาดนี้นะครับโอ้ไปได้ทุกที่นะครับแล้วก็ยังมีอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอะไรการปรับนะครับก็คือถ้าเกิดเป็นไมค์แบบ USB พวกนี้มันจะมีลูกเล่นที่เรียกว่าการปรับนะครับเป็น4โหมดนะครับก็คือโหมด cardioid นะครับก็คือรับด้านหน้าด้านเดียวนะครับ2นะครับ stereo stereo ก็คือว่ามันจะสามารถ ถ้าเกิดเราพูดทางฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เห็นไหมครับถ้าเกิดพี่อันพูดทางฝั่งซ้ายเนี่ยเสียงสัญญาณนะครับเวลาที่คุณใส่หูฟังนะมันก็จะออกฝั่งซ้ายคุณแล้วถ้าเกิดพี่อันพูดทางขวานะครับมันก็จะออกฝั่งขวาคุณและอย่างที่3นะครับก็เป็นสัญญาณแบบเขาเรียกว่า figure eight นะครับ figure eight ก็คือตัวนึกถึงเลข8ครับก็คือรับข้างหน้ากับข้างหลังครับดังเท่ากันนะครับคนพูดด้านซ้ายด้านขวาได้ยินไหมได้ยินนะครับแต่ว่าจะได้ยินแค่50แต่ถ้าเกิดด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมันจะยิน100เท่ากันนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือเป็นแบบ omni นะครับ omni ก็คือรับได้รอบทิศทางนะครับนั่นคือว่าคุณจะพูดจากจุดไหนนะครับมันก็จะดัง100ทั้งหมดนะครับ อ่ะของพี่อันเนี่ยก็นะครับซื้อแบบธรรมดามาก็ปรับได้ทั้งแบบ cardioid แล้วก็ omni เดี๋ยวพี่จะปรับเป็นแบบ omni ให้ดูนะ อ่ะเสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะครับก็มาจากไมค์นะครับที่เป็นเสียงฟังก์ชันแบบ omni เห็นไหมครับว่าเฮ้ยเสียงว่าจะมีความแตกต่างกันด้วยนะครับเพราะว่ามันก็จะเปลี่ยนแคปซูลนะครับก็จะได้ความแตกต่างด้วยรวมถึงนะครับมันก็จะมีถ้าเกิดใครมีเสียงอะไรตรงนั้นเนี่ยวันก่อนพี่อันอัดเนี่ยแล้วเปิดแบบ omni โอ้โหนะครับนกมันอยู่ข้างนอกบ้านพี่อันนะครับมันก็ดังจี๊ดเข้ามานะครับแต่ทั้งที่พี่อันอยู่ฝั่งนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับกับของตัวที่มันเป็นแบบ USB มันก็เลยได้เรื่องความสะดวกไงเพราะช่วงหลังนะครับคนก็แบบอะไร เนี่ยไม่ว่างเนี่ยหรือว่าอะไรครับพื้นที่น้อยเนี่ยใช้ไมค์ตัวนี้อัดเข้าไปได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันใช้หลักๆคือใช้อัดการพูดอย่างเดียวไงถ้าเกิดเราใช้พูดอย่างเดียวนะตัวนี้ใช้ไมค์แบบ USB ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้มากกว่าการพูดนะอย่างเช่นคุณอาจจะมี option อะไรเข้ามาพวกเนี่ยคุณก็ต้องใช้แบบพวกคอนเดนเซอร์นะครับและตัวเนี้ยพวกไมค์ USB เนี่ยสิ่งที่เขาปรับได้นะครับมาตรฐานอีกอย่างนึงคือว่าปรับความดังนะครับของเสียงเนี่ย ให้รับดังรับเบาแล้วก็อย่างนึงคือปรับความดังของหูฟังนะครับเวลาที่เราใส่อัดนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับไมค์ของ USB นะครับเดี๋ยวพี่อันจะมาให้ดูนะครับกับแบบคอนเดนเซอร์แบบธรรมดานะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างโอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากไมค์ตัวนี้นะครับกับไมค์คอนเดนเซอร์นะจ๊ะก็คือเวลาที่จะใช้ไมค์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบดั้งเดิมครับนั่นคือว่าจะต้องมีไมค์คอนเดนเซอร์นะครับแล้วก็ผ่านเครื่องนะครับที่ปล่อยสัญญาณ phantom 48 โวลต์ได้นะครับอาจจะเป็น mixer audio interface หรือว่า sound card ก็ได้นะครับจากนั้นนะครับก็มาพ่วงผ่านนะครับสายนะครับเข้ามามือถืออีกทีหนึ่งนะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีความเยอะมากกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ อย่าลืมนะครับของที่เยอะกว่านะครับก็ต้องได้ความดีงามที่ดีกว่าในเรื่องของเสียงครับรายละเอียดที่ดีกว่าเพราะอะไรครับในนี้ก็จะมีวงจรวงจรหนึ่งนะจ๊ะในนี้ก็มีอีกวงจรวงจรหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ2ชั้นนะครับดังนั้นในคุณภาพเสียงมันก็ดีกว่านะครับก็ตัวนี้อาจจะได้เรื่องความสะดวกสบายนะครับแต่ว่าพูดตรงๆเลยต่อให้ ความละเอียดเท่ากันนะที่24บิต 68K นะครับเอ้ย24บิต 192K นะครับตอนนี้สูงสุดที่24บิต 192K นะครับเขาบอกนะครับว่าการบันทึกผ่านไมค์คอนเดนเซอร์ก็ดีกว่านะครับเห็นไหมครับนี่มีลูกเล่นฟังก์ชันรวมถึงนะครับ คอนเดนเซอร์ปรับได้นะจ๊ะสิ่งที่ เขาจะไม่สามารถปรับได้นะครับในไมค์แบบ USB นั่นคือเสียงสูงเสียงต่ำนะจ๊ะในพวกมิกเซอร์หรือว่า Audio Interface นะครับเราสามารถปรับได้นะครับอย่างเช่นพี่อาจจะเนี่ยครับปรับเห็นไหมครับปึ๊บ สับแหลมเพิ่มขึ้นไป ปรับเบสเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับว่าเฮ้ย เห็นไหมครับธรรมชาติเสียงพี่ก็เปลี่ยนครับเอ้ยหรือว่าพี่ว่าเฮ้ยเบสมันเยอะไปเดี๋ยวพี่ลดเบสลงมานะครับลดเบสลงมาลดเบสลงมาลดเบสลงมาเห็นไหมครับก็ได้นะเฮ้ยหรือว่าเฮ้ยตรงนี้เสียงมันเฮ้ยกำลังแหลมไป ลดลงมาลดแหลมลงมาลดแหลมลงมาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าปกติพี่อันสำหรับไมค์ตัวนี้นะพี่อันก็จะปรับไว้ประมาณนี้ เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยไอ้ไมค์พวกนี้มันก็จะมีลูกเล่นนะครับการปรับที่เรียกว่า เสียงแหลมเสียงเบสได้นะก็ปรับไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็บางคนจะถามพี่อันแล้วมันปรับแบบไอ้นี่ได้หรือเปล่าอ่ะไอ้เนี่ยไอ้ปรับแบบไอ้นี่ได้หรือเปล่าก็คือว่าปรับได้นะครับแต่คุณก็ต้องซื้อรุ่นที่แบบปรับได้มาครับก็สามารถเปลี่ยนแบบ Figure Eight ได้เปลี่ยนแบบ omni ได้แต่คุณก็ต้องซื้อแบบรุ่นที่แบบมันอัดได้มานะครับรวมถึงนะครับนี่จ้าพวกนี้สามารถใส่นะครับเวลาที่เราอัดเนี่ยพูดไปใช่ไหมครับเราก็สามารถแหล่งใส่แหล่งเสียงอีกหนึ่งแหล่งได้นะครับก็คือว่าเฮ้ยพูดอย่างเงี้ยมัน เขาเรียกว่าอะไร เงียบๆเหงาๆนะ ดนตรีคลอใช่ไหมเห็นไหมครับในบางคลิปเนี่ยมีดนตรีคลอได้ครับอีกช่องหนึ่งมันว่างพี่อันก็จะไปเขาเรียกอะไร อ่ะเอาสัญญาณอีกช่องหนึ่งเข้ามาใส่ปุ๊บดังนั้นเวลาที่อันพูดไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเหมือนที่พี่อันพูดเปล่าๆใช่ไหมแต่ก็อีกอันนึงก็จะมีเสียงดนตรีคลอเข้ามาเลยประมาณนี้น่ะเป็นลูกเอกลูกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ใช้แบบเสียงอย่างเดียวเปล่าๆเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะไม่ต่างกันเลยนะถ้าคุณใช้บันทึกเสียงเปล่าๆเนี่ยในเรื่องของการบันทึกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการลูกเล่นมากขึ้นน่ะเห็นไหมใส่เสียงเข้าไปได้ตัวนี้ใส่เสียงเข้าไปไม่ได้นะจ๊ะรวมถึงแบบเฮ้ย เนี่ยเรารู้สึกว่าเสียงเราแบบไม่แหลมอะไร เบสน้อยไปอยากเพิ่มแหลมเพิ่มเบสได้ไหมตัวนี้เพิ่มได้ตัวนี้เพิ่มได้ไหมเพิ่มไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับกับความแตกต่างนะครับของไมค์นะครับคอนเดนเซอร์แบบ USB นะครับที่ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับกับไมค์คอนเดนเซอร์แบบปกตินะครับก็คิดว่าทุกคนนะครับคงจะเห็นความแตกต่างไปนะครับก็ ถ้าใจพี่อันแนะนำเหรอบางคนจะถามว่าพี่อันแนะนำตัวไหนแนะนำตัวไหนพี่อันก็บอกว่า ถ้าเกิดรับความยุ่งยากได้นะครับแล้วต้องการเสียงที่ดีอ่ะต้องเล่นอย่างนี้แต่ถ้าบอกว่าพี่อันผมไม่อยากที่จะยุ่งยากอ่ะขอแบบสบายๆนะครับก็ใช้แบบ USB แต่ว่าเอาแบบ USB แบบสูงๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า USB มันก็มีเกรดเหมือนกันนะครับมันก็มีตั้งแต่อะไร 2,000 นะครับไปถึง 8,000 เนี่ยก็เอาตาม budget ที่คุณไหวนะครับบอกเอ้ยช่วงหลังเนี่ยมี 900 นะแต่ว่าพี่อันไม่ค่อยอยากจะเล่นรุ่น 900 นะเพราะว่าแบบกลัวไม่ดีไงกลัวไม่ดีแต่ว่าเท่าที่ฟังอ่ะของคลิปอื่นอ่ะที่มัน USB แบบ900 ก็ถือว่าใช้ได้นะเพียงแต่ว่ามันจะทนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าพี่อัน ยึดหลักการนะครับซื้อของซื้อไว้ทนไว้ก่อนอ่ะแบบหูฟังอ่ะพี่อันใช้ JBL นะครับก็อะไร โคตรทนอ่ะแพงแต่มันโคตรทนอ่ะอะไรประมาณนั้นนะครับก็บางทีเราก็ต้องเน้นของทนไว้ด้วยนะครับแล้วก็อยู่กันยาวๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบว่าอยากจะลองนะแล้วก็เปลี่ยนใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับหรือว่ามี budget น้อยจริงก็เริ่มต้นอย่างนั้นก่อนก็ได้นะครับเพราะยังไงก็ต้องทุกอย่างก็ค่อยๆเพิ่มเข้าไปนะครับอย่างพี่อันเห็นไหมครับก็ค่อยๆเพิ่มเข้ามานะครับก็บางทีเราก็เข้าใจอ่ะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับมันก็ซื้อทีเดียวก็ไม่ไหวนะครับโอเคครับทุกคนจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ